เอาอาหารมาก่อนไหมแล้วถ่ายหรือว่าไงพี่
อาหาร
เออหารก่อนแล้วกันแล้วถามทีเดียว
ว่าอันนั้นเอามาเลยเดี๋ยวพี่ถ่าย
ให้ซักซ้อมความเข้าใจก่อนเดี๋ยวจะได้
ได้ละตั้งแต่คนเอามาเดี๋ยวพี่ถ่ายกันเองแล้วกัน อืม
เดี๋ยวทยอยมาพี่ผัด
เออได้
เอานี่เราไปเก็บก่อนเดี๋ยวมัน
เออ
ไม่สุภาพ
อ่าไม่ทำไม
เป็ดพะโล้อันไหนนะพี่เป็ดอันไหนเป็ดพะโล้
อันแรกครับ
อันนี้เป็ดพะโล้
อันแรกนี่เป็ดพะโล้
อ่า
อันที่สองเป็ดย่าง
เป็ดย่างอันนี้อะพี่
อันนี้เป็นพริกน้ำปลาครับ
พริกน้ำปลา
อืม
อ๋อพริกน้ำปลา
พริกน้ำปลาพริกน้อยไป
ไม่เบาปะ
แล้วต้องเช็คโชว์
แล้วนี่
พริกโชว์ครับ
เช็คโชว์ไว้กินกับกระเพาะปลา
อันนี้เป็นน้ำจิ้มหวาน
ฮะน้ำจิ้มบ๊วยฮะ
อันนั้นน้ำจิ้มบ๊วยครับ
เอาน้ำจิ้มบวย
ครับผม
ทำไมพริกน้อยจังเลยพริกปลา
พริกน้อย เดี๋ยวผมไปเสิร์ฟได้ไหม
เอาไปสักหน่อยไหมมันดูสวย
นี่ไงส่อง
ได้
เติม
ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่สวยพี่
เป็นความชอบส่วนตัวผมไม่ชอบกินพริกเยอะ
เออพริ กน้อยหน่อย
ได้ฮะ
โอเคผม
มาแล้วครับออเดิร์ฟ
พยายามออนไลน์นะ ผมจะพามากินโต๊ะจีนของเจียมโภชนานะ จะมีพี่ฮอสเซียกับพี่กับฮักเซียนต้องเรียกว่าต้องเป็นน้องนะจะเรียกพี่เดี๋ยวไปไม่ใช่นะเดี๋ยวอูบอกว่าโอ้โหเรียกผิดแล้ว แล้วก็มีทางนี่ครับ คุณไมตรีโภชนาเสียเจียมนะครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ ก็จะมาให้คำแนะนำรวมถึงนี่ครับน้องเมธครับมือขวา
สวัสดีครับ
จริงๆคือเป็นคนจัดการเรื่องโต๊ะจีนทั้งหมดแหละนะแล้วเดี๋ยวผมถ่ายคลิปวิดีโอยาวๆให้ดูก็แล้วกันเดี๋ยวให้คนอื่นพูดบ้างนะ
ครับผม
แล้วก็ลองดูแต่ละคนเป็นยังไงเดี๋ยว เผื่ออูจะพูดแล้วก็พี่ฮอสเซียจะพูดอะไรก็ลองดูเอา
เอาเลยพี่สบายสบาย
นะ
ผมเก็บ
โอเคเดี๋ยวผมตั้งไว้อย่างนี้ก็แล้วกันแต่พอเพื่อนไปนั่งเรียนกันนู้นดีกว่าไหมมันไม่เห็นเนี่ย
อืม
โซนเนี่ยเดี๋ยวไม่ขยับมาหน่อยเดี๋ยวพี่ก็ไปตั้งกล้องเอา
พี่นั่งนี่ดีกว่าดูใกล้ชิดดีนะอบอุ่นดีนะ
เออ กลางๆเลยพิธีการเจ้าของโต๊ะไม่ให้เห็นหน้าเลย
อันนี้อะไรพี่แนะนำนิดนึง
ซีซีลิ้นมังกร
ซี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 ลิ
เป็นไข่
ก็จะมีไข่เค็มแดงนะฮะ
ไข่เค็มแดง
อ๋อ
ไข่เยี่ยวม้า
ฮอทดอก กุนเชียง กุนเชียงเนี่ยก็จะเป็นได้ทั้งหมูทั้งไก่แล้วแต่จะมีโต๊ะอิสลามหรือเปล่าหรือจะเป็นโต๊ะไทย นะครับ ส่วนมากก็จะใช้หมูนะครับ แล้วก็จะมีไข่เยี่ยวม้า
ไม่ทันเลยผมว่าผมเปิดก่อน
นะฮะ
พี่กอบจัดรายการยังพี่จัดก่อนนะ
อยาก
เปิดรายการกัน
ลืม
เอาวันนี้มันนะ
พี่จัดรายการก่อน
เอาพี่ถ่ายไปก่อน
แล้วคุณถ่ายไหม
มา
เริ่มต้นนะจะได้ดูนี่
พี่จัดรายการก่อนแล้วกันนะ
โอเคครับอันนี้เลยกดเลยนะ
เดี๋ยวกดตรงขวามือคุณยังอ่านเรื่องไม่ได้ สวัสดีครับผมมิสเตอร์ออสเซียเที่ยวสะใจครับวันนี้ผมอยู่ที่ ร้านภัตตาคารของชื่ออะไรนะพี่ชื่ออะไรนะ
Maitree jiam โภชนาครับ
Maitree jiam โภชนาจริงๆก็คือเจียมโภชนาหรือไมตรีโภชนาชื่อทั้งคู่เลย
ไมตรี ไมตรีแต่ชื่อเล่นชื่อเจียมครับ
อันนี้เขาพี่คนนี้เขาชื่อพี่ไมตรีอันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
ครับ
ผมเมฆครับผม
เมฆนะครับ
ครับผมเมฆครับ
ไม่
ก็ ถ้าวันนี้เราจะมาพามากินโต๊ะจีน ก็เป็นเพื่อนฝูงกันนะครับใครที่ต้องการที่จะ ติดต่อโต๊ะจีนเนี่ยก็ติดต่อมาได้เลยผมขึ้นเบอร์ไว้ให้แล้วครับเป็นของเพื่อนของฮันเน่เขานะครับเราก็ไม่ ได้คิดอะไรมากนะผมขออนุญาตเอามาถ่ายใกล้ๆให้ดูครับ สบายๆครับวันนี้กินกันยาวๆเปิดกล้องกันยาวๆ แนะนำอาหารอย่างแรกครับอันนี้มันคืออะไร
ก็ อันนี้อย่างแรกของเรานะครับเป็นสีสีลิ้นมังกรครับผม
เขาเรียกว่าอะไรครับ สี่สีลิ้นมังกรนะครับ
ใช่ฮะใช่ฮะก็จะมี ด้านในเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยครับก็จะมีไส้กรอก
อืม
นะครับ กุนเชียง นะครับ
อืม
ไก่ยอ นะฮะไข่เยี่ยวม้าไข่เค็มแดงแล้วก็ขิง นะครับ
อืม
เราเอาทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยนะครับมาห่อรวมกัน
อืมนี่ครับ
นะฮะ นะครับเราจะเห็นหลายๆอย่างนะครับ
นี่ครับน่ากินนะ
อ่าฮะ
อันนี้คือกินคำเดียวหรือว่าไง
ใช่แล้วครับ
จิ้มจิ้มน้ำจิ้มบอกแนะนำน้ำจิ้มจิ้มอะไร
อะไรน้ำจิ้มเหรอ
น้ำจิ้มก็จะเป็น
จิ้มบ๊วย
เวลาไปกินโต๊ะจีนเนี่ยผมงงเรื่องน้ำจิ้มว่าทำไมมีสองถ้วยอ่ะทำไมไอ้นี่
โอ้แล้ว กินได้เลย กินได้เลย
ครับก็เป็น
มีสองถ้วย
กินได้เลย กินได้เลยเอาเลย
ถ้วยแบ่ง
รายละเอียดของถ้วยแบ่งนะครับก็จะมีถ้วย
ว่ากินได้เลยบอกเลย
ถ้วย
คาวและถ้วยหวาน นะครับเอาไว้ทานของใช่ครับผม
แล้วแต่เราใช่ไหมก่อน แล้วจานนี้คือจานแบ่งปกติ
ก็การใช่ครับผมจานปกติครับผม
อันนั้นมาอธิบายน้ำจิ้มหน่อยมันงงว่ามันเยอะเกินครับ
น้ำจิ้มนิดนึง
นี่คือน้ำจิ้มบ๊วยครับ
จิ้มอะไรจิ้มอะไร
น้ำจิ้มบ๊วยไว้จิ้มหอยจ้อหรือว่าสีสีลิ้นมังกรได้
อ๋อสีสีคือ จิ้ม
ใช่ครับผม
That is
นี้ได้
ใช่แล้วฮะ
the sweet sauce.
แล้วก็เป็นจิ๊กโฉ
จิ๊กโช
That is a sour sauce.
จิ๊กโฉไว้ ทานกับกระเพาะปลา
จิ๊กโชชื่อภาษาไทย เขาเรียกว่า
The black one is sour sauce.
เจ๊กโชผมเรียกเจ๊กโช
อ่าจิ๊กโฉครับผม
เจ๊กโช
ผมเรียกเจ๊กโชไม่รู้ว่าเรียก
อ่า
ทำไมผม
ถูกเปล่า
อ่า
เรียกจิ๊กโชวะ
ฮะ
เจ๊กโชไม่รู้ดิ
แล้วแต่
เจ๊กโช
แล้วแต่สำเนียงมันเพี้ยนเอา
สรรพนาม อ่าฮะ
มันเป็นซีอิ๊ว
เปรี้ยว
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 ใช่แล้วฮะใช่ครับซีอิ๊วเปรี้ยว
ซีอิ๊วเปรี้ยวใช่ครับพี่ ใช่นะ
เห็นไหม
นะฮะ
อันนี้คือน้ำปลาพริก
น้ำปลาพริกครับผม
แล้วก็อันนี้
แล้วก็ น้ำจิ้ม
Chili with
เป็ดย่าง
fish sauce.
เป็ดย่าง
เป็ดย่าง
This is
ดำๆเนี่ยฮะ
แล้วก็น้ำจิ้มอะไร
ได้ป่ะ
for
ครับเนี่ย
แล้วก็น้ำจิ้มเป็ดพะโล้
the grilled duck,
เป็ดพะโล้
for steamed duck.
มันต่างกันไหมเนี่ย
นะ
โอ้โหชุดใหญ่
มันจะใส่ซีอิ๊วดำเหรอ
ใช่ฮะ
โอ้โทษโทษ
โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ
เป็นซีอิ๊วหวาน
แล้วก็นี่ครับตอนนี้ เป็ดมาแล้วครับ
เป็นเหรอ
โอ้โห
วางไม่หมดวันนี้
โอ้น่ากินเลยครับ
<laughs> วางไม่หมดเอาโอ้โอ้
จะมา
อันนี้คือเป็ดย่าง
ลองเลย
นี่เป็ดย่าง
เอา มาบำรุงมิสเตอร์ฮอตเซียไม่หมดห้ามกลับบ้านบอกไว้แล้ว
คงไม่ วางไม่หมด
ตายแน่เลยผม
โอ้ this is
อันนี้คือจานครับเนี่ย
grilled duck เป็ดย่างนะพี่นะ
เอาไว้ข้างหน้าก็ได้เมธ
ครับ
roast duck
อันนี้ให้แนะนำดีกว่า
นะ เดี๋ยวให้ทาง เมธแนะนำว่าวางได้ไหม
กินด้วยกันนะผมกินคนเดียวในตาย
เอาลงด้านล่างเลย
เออ
แน่ๆ
นะครับชุดหนึ่งนะครับ
มาเดี๋ยวพี่ลงก่อน
ชุดหนึ่งเอาไว้ด้านล่างเลย
โอเค
นะครับ
เป็ดย่างนี่สีดำนะพี่นะ
เป็ดย่างใช้น้ำพริกสีด
ใช่ฮะ
สีดำ
สีดำ
จิ้มผิดก็ได้จริงไม่เป็นไรใครจะจิ้มบ๊วยก็ไม่ผิดละ
ครับรสชาติไม่หนีกันเท่าไหร่
อืม
รสชาติไม่หนีกันเท่าไหร่
ไม่เป็นไร
นะครับ
อ๋อ
อันนี้คืออะไรนะ
นี่คือเป็ดพะโล้ครับ
ำอันนั้นเป็ดพะโล้
เป็ดพะโล้
เป็ดพะโล้ฮะ
อย่างนี้เราใช้กี่ตัวทำครับเนี่ยโต๊ะหนึ่งมาตรฐานเนี่ย
อย่างนี้ส่วนมากนะครับถ้าเป็นโต๊ะ เราจะใช้
ตัวครึ่ง
ตัวครึ่งประมาณนี้ได้นะฮะ
กะแล้วตัวครึ่ง
นะครับมันก็จะ
10 คนอันนี้คือขนาดมาตรฐานของ10
เยอะ ชิวๆเลย
คนกินสบายๆเลย
ใช่ฮะ ใช่ครับผม
แล้วก็อันนี้คือ
อ่า
เป็ดย่าง
เป็ดย่างฮะเป็ดย่าง
นะครับ จริงๆแล้วที่ ของมนตรีโภชนาเนี่ย
ไม่ตี
ไมตรีครับ ไมตรีโภชนา
ไมตรีมันเป็นหาเรื่องจำชื่อไม่ได้สิ
ไมตรีเจียมโภชนา
ของเจียมแล้วกันนะเจียม
ครับ
ไมตรีเจียมโภชนา
โภชนา ไมตรีเจียมโภชนาเนี่ยเขามีธุรกิจทำเป็ดย่างส่งอยู่ด้วยนะครับ
อืม
ก็เขาเคยทำตัวนี้อยู่แล้วตอนนี้เนี่ยเขาเป็นธุรกิจในครอบครัวอยู่ เรียกว่าในเทศกาลทีหรือปัจจุบันเนี่ยทำเป็ดอยู่ประมาณกี่ตัวครับ
<coughs> เทศกาล ข้าวต้มเทศกาลวันตก3-4,000 ตัว
นี่ครับไม่ใช่3-40 ตัวนะ3-4 พันตัวนะ
แต่เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนศาสตร์จีนเนี้ยครับ
ก็เป็นอาหารที่ผมชอบอย่างหนึ่งครับผมก็เล็งว่าผมชอบกินตรงหนังมันนะครับบอกให้เลย
เอาน้ำจิ้มลงมาได้
แล้วก็ อันนี้ คืออะไรครับอันนี้
And this is the owner of the
คือ
สลัดผลไม้อะ
restaurant
อันนี้กระเพาะ
อ๋อนี่เหรอเนี่ยเพาะ
เจียม
ปลา
ปลาครับ
โภชนา
เพาะปลา
เพาะปลา
เพาะปลาปูก้อน
เพาะปลาปูก้อนครับผม
อ๋อครับขอคนดูนิดนึงครับน่ากินครับ หมูปูกินกันได้หมดไหมเนี่ยอันนี้ผมชอบ
โอ้รับผิดชอบไป
ผมบ้านน่ากินนะผมกินเป็ดแล้วผมกินนี่กันนะ
อืม
แล้วก็อันนี้เขาโรยๆมาครับปูก้อนนะครับ
ครับปูก้อนครับผม
ปูก้อน
แล้วก็นี่คือสลัด
สลัดผลไม้ครับ
ถ้าเดาไม่ผิดนี่ตะกร้ามันกินได้ใช่ไหม
พี่พอนี่ขึ้นไปก็ได้
กินได้ครับเป็นเผือกทอด
เป็นเผือกทอด
ครับผมกระทงทองนะครับ
เพื่อนวางมา
อ๋อครับ
เรียกให้มันสวยงาม
อ๋อผมเคยกินแล้วครับนี่
ดูหน่อย
คือที่แรกเลยไม่รู้นะตะกร้ากินได้นะ
ผมก็ไม่รู้ผมก็ไปผมไปบ้านนะ
จริงตะกร้ากินได้ เดี๋ยวเนี่ยกินตะกร้าไปก่อนแล้วผมกินกุ้ง
เป็นกุ้งใช่ไหมพี่
เอาไปเลยแต่พี่ต้องกินให้หมดนะถ้าพี่กินกุ้งอ่ะ
กุ้งครับผมเป็นกุ้งเทมปุระฮะ ครับผม
ครับอาหารมาแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่ม
เป็น deep fried shrimps
กินแล้วครับตอนนี้ก็เป็น ออเดิร์ฟนะครับ
with mayonnaise
แต่ผมถ่ายพี่ไหม
ไม่ผมถ่ายภาพนิ่ง
ไอ้นู่นนู่นยำสามกรอบ
ผมปิดแล้วผมขอถ่ายภาพนิ่งก่อน
อ๋อโอเค
ก็แนะนำอาหารนิดนึงครับนี่สี่สี
ลิ้นมังกร
ลิ้นมังกร
ลิ้นมังกร ผมจะตั้งชื่อภาษาอังกฤษว่า Dragon Egg แล้วกันครับ
เดี๋ยวเขาเองโอ้ย
นี่ this is
เอ้ย
ว่าไปเรื่อย
ผมถ่ายไป
deep fried
ให้โอดีกว่าไหม
dragon egg
ถ่ายกันต่อครับ
for one pieces the filling is ไข่เค็มใช่ไหมพี่
ไข่เค็มไข่เค็มอะไรแล้วโอไข่เค็มอ่ะ
ใช่ฮะใช่ฮะ
salty egg
สอนที่เอง
Chinese sausage
จริงเหรอ เรื่องจริง
ไม่ก็จะเชื่อเลย
hot dog อันนี้อะไรพี่ไอเนี่ย
นี่เขาใช้คำนี้แม่
ไก่ยอฮะ
ไก่ยออ๋อ and
ไก่ยอ
ไก่ยอ
chicken
นะฮะ
and how
ชิคเก้นยอ
แล้วมีขิงด้วยนะ
แล้ว
มีขิงด้วย
อันนี้คือกินกับซอสอะไรพี่ For this menu you should eat with the sweet sauce we
กินกับน้ำจิ้มบ๊วย
บวย
call น้ำจิ้มบอยบวย
บวยน้ำจิ้มบวยมาจากไหน
ฮะ
made from plum.
วะ
Okay,
เอาพระโอเคครับ
and another dish.
ยำสามกรอบครับ
This is the spicy dry fish we call ยำสามกรอบ The ingredient inside ก็เป็นหมูแผ่น
หมูแผ่น หมูแผ่นนะครับ
มันจะเป็น it's like dry pork
โอ้ยน่ากินดี
with
ไหน
and dry fish
มีปลากรอบด้วย
ครับปลางาครับ
อ๋อ
แล้วก็ถั่วล่อนะครับเป็นถั่วลิสง
อืม โอเค
นะครับสามอย่างนะครับ
สามอย่าง
ครับยำรวมกันกับน้ำสูตรทางร้านนะ
โอเค
ครับ
And this is the best one I like most, the roast duck or grilled duck with น้ำจิ้มมันจะเป็นน้ำจิ้มหวานนะพี่ตรงนี้
ฮะ ใช่ จะเป็น
ซอสหวาน
น้ำราด
ครับผมเป็น
น้ำราดมันก็จะ
น้ำแดง
with sweet sauce.
And this is dry deep fried shrimp with mayonnaise. As you can see, this is a basket made from จากเผือกใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
Made from
เผือก
เผือก
taro
ทาโร่
taro
หนูก็ไป เอาเอา
แล้วก็น่าจะเป็นอ๋อ
กระเพาะปลา
here
เป็ด พะโล้
another dish steamed duck เป็นเป็ดพะโล้
เป็ดพะโล้ อ่า
ครับ we call เป็ดพะโล้ And the last one, this is a soup
กระเพาะปลาเนื้อ
with
ปู
crab meat with fish stomach น่าจะประมาณนั้นนะ ผมก็ไม่รู้ว่า
เออ
มันใช่ไหม ประมาณนี้นะ
โอเค
โอเค
แล้วมาบอกกันเลยมันเป็นโต๊ะจีนอะไรที่ไหนอะไรยังไงเออขอด้วย
เออบอกภาษาอังกฤษดิ
อ๋อนี่ นี่ต้องอย่างนี้เลย
อ่ะ
นี่คือ this is the owner of the shop we call
มนตรีเจียม
ไม่
ไมตรีเจียมโภชนาครับ
ไมตรีเจียมันจะพี่ครับจะเปลี่ยนได้ไงกับวัน
Maitree jiam
ไม่เป็นมุกที่เขาจำชื่อ
โภชนะ
Restaurant.
ได้
อ่าโอเค ครับ
And if you wanna order โต๊ะจีน like this, you should call
นามบัตรอ่ะ
พี่เจียม
เอ้ยมีนามบัตรด้วยเหรอ
อ่าพี่เจียม
พี่เจียม
ผมขอไป
บอกหมายเลขนิดนึงพี่
โทรหาพี่เจียมได้
อ่า
เจียม
เลยให้เขาดูอ่าน
พี่เสียคนนั้นบอกได้เลย
อ๋อไมตรีนี่ไง
ขอหมายเลขนิดนึงพี่
ครับ
โทร
0916099934ครับแล้วก็0916099935
ก็
อ๋อไมตรีเจียม
โทรมาได้ที่เบอร์นี้ครับ You should contact 091 609 9934 call พี่เจียมนะครับโอเค
เจียม
Let's eat โอเคพี่
เอ้ยโอเค
จบแล้ว ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่หยิบเองไม่เป็นไร
ได้ โอเคครับพี่
อ่ะ
เอาเลย
ผมชิมก่อนเลยแล้วกันครับ
เอาเลยเอาเลยโอ้เลย
roast duck ใส่ก่อนเลยเพราะว่ามันอยู่ใกล้ผมที่สุดละ This is roast duck ให้ดูหน่อยว่ามันน่ากินขนาดไหน
0916099934
And put into อันนี้ใช่ไหมพี่สีดำเนาะ
ใช่ครับผม
อืม
โอ้ยเยอะอย่างนี้เลย
อยู่ใกล้ๆมั่งเว้ยคุณเอาเลยโอ้เลยนะ ผมสามสี่คนเลยนะ ไม่กินด้วยกันนะ
ครับผมพี่
เดี๋ยวมีอะไรได้ถามด้วย
ได้ครับ
ไม่ว่านะพี่ว่าเซียอายุน้อย อายุน้อยขอกินก่อนนะ
อร่อยจริง
อืม
ทานตามสบายเลยครับ
Very delicious ครับ Very good.
มันสามสี่ป่ะ
How about this one? ครับ นี่เป็นเป็ดพะโล้ steam duck
เป็ดพะโล้
ดูครับ อื้อหื
เป็ดพะโล้ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มอันนี้
อ นี่ครับ
ชิมอาหารโต๊ะจีนเพื่อนอันเน่ Maitree jiam โภชนานครปฐมเป็ด2ตัวครับวันนี้โทรอะไรว่าไป โพส
โอ้พี่เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
เล่นเลยมันเวลาอาหารผู้คน
อือหื
อืม
คนมันชอบดูผมกินเป็ด
อ
อร่อยไหมท่าน
อืม
สุดยอดเป็ดผมชอบเป็ดพะโล้
นะ
อร่อย
นุ่มไหมเย็นไหม
นุ่ม นุ่ม
กินนี่ดิไอเนี่ยผมชอบกินเผื่อผมหน่อย
อืม
ขิง
กินอ่อนนะดองมากนะ
ขิงดองฮะ
โอเค
กินนะพี่กินได้ไง
กินด้วยกันเลยไม่เห็นไม่ตี
ครับผม
เป็ดนี่สุดยอดเลย
โอเคครับ
เขิน
เป็ดเนี่ยต้ม
very good steamed duck
มันเคยเปิดไวไฟอะไม่ได้เปิด
น้องสาวต้มอร่อย
ใช่อันนี้ต้องต้มนานไหมพี่
เป็นชั่วโมง
เป็นชั่วโมงประมาณกี่ชั่วโมง
ประมาณชั่วโมงไง
ชั่วโมงหนึ่ง
ไหน
45 นาทีถึงชั่วโมงเป็ดเนี่ยต้องใส่เครื่องให้ถึงด้วยมันถึงจะหอม
ใช่ฮะ แล้วน้ำบางทีเหมือนเฮียก็เคยบอกผมว่า
แล้วน้ำ
น้ำใหม่ไม่ได้ ต้องเป็นน้ำเก่า
เป็ดพะโล้เนี่ยยิ่งต้มเหมือนน้ำต้มกระดูกอ่ะ
อือฮึ
เราต้มเยอะมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งความเข้มข้นมันจะเซิร์ฟเข้าไปในเนื้อยิ่งอร่อยเข้าไปอีก
สุดยอดเลยลองชิมอีกที่อีกที่อีกที่
เป็นไง
อันนี้ห้องชิมของเขาปกติลูกค้าจะมาชิมก่อนไปแล้วเขาสั่งโต๊ะจีนใช่ป่ะเพื่อนลองบอกดิห้อง
เออ
ใช่ฮะ
มีความที่มาห้องนี้หน่อย
ครับก็ทุกคนนะพี่นะ
อืม
ลูกค้ามาก็มาชิมห้องนี้กันหมดเลย
ต้องมาชิมหมดเลยครับ
คือปกติไม่เขาสั่งกี่ตัวถึงมาชิมได้ยังไงเพื่อนเพื่อนบอกเลยดิพอดีกล้องเราไม่รู้เหมือนกันไง
อ๋อ
เพราะเราเอา
20โต๊ะขึ้นไป
อ่ะ
อืม
ครับผม
20 โต๊ะ
นี่ตัวขึ้นไปชิมฟรี
อ่า
ครับผม
ชิม ไม่ชิมเสร็จแล้วก็
Very good steamed duck
อย่างเงี้ย
ไม่เอาได้ไหม
อย่างเงี้ยครับมีขาหมูไหม
อืม
อืม
ขาหมูก็แทนความอุดมสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยครับปลา มันต้องมีทุกเซตอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ
มันไม่เจอก้างเลย
ฮะ
เจอแล้ว
ฮะแต่น้อยครับผม
อูไม่ทันพี่แล้วพี่รู้เรื่องเอามาไปหรอไป เดี๋ยวหมด
มาหน่อยพี่ ขอหน่อย
อร่อยครับ เอาเป็ดมั้งไหม
นี่เลี้ยงคนบ้านไกลก่อนไม่ต้องกลัวผมมาบ่อยผมกินฟรีของพี่เจี๊ยบเขาบ่อย <laughs> พี่เจี๊ยบไปเลี้ยงที่บ้านบ่อย
อ่ะ
อร่อย
เต็มที่เลย
This is fish
อูกินพร้อมกับไอ้นี่นะสับปะรดจะอร่อยมาก
อืม
เดี๋ยวนะพี่นะหาถ้วยก่อน
หมดอย่างยังไม่หมดทุกอย่างนะผมยังเห็นอยู่
อือฮึ
หม้อไฟ ยังไม่โดนยังไม่ได้นั่นเลยใช่ป่ะหม้อไฟเดี๋ยว
กลัวปลาหมดเลยกินปลาก่อน
Deep fried fish with sweet and sour sauce
ยำสามกรอบก็ยังเนี่ย
with a pineapple here.
ยำสามกรอบนี่เมนูนำเสนอของทางร้านเลย
จริงเหรอ
จริงเหรอ
อืม
เออ
อร่อยนะมัน
เดี๋ยว
อ่ะ
ทุก
เป็นน้ำเคี่ยว
ลอง
ที่มากินที่นี่จบทุกราย
โบราณอ่ะ
นี่คือยังไงนะคือเป็นสูตรเลยนะ
เหรอ
สูตรทางน้ำเคี่ยว
สูตรน้ำเคี่ยวโบราณ
น้ำเคี่ยวโบราณ
โบราณ
อืม
ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะว่าคนอื่นเขาจะยำแค่มะนาวเฉยๆไง
จริงเหรอ
เป็นน้ำสด
แต่ของเรามันเป็นน้ำเคี่ยวไง
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อืม
เหรอ
ทำไว้ก่อนหนึ่งวันก่อนที่จะไป
จะอร่อย
น้ำเนี่ยนะ
ออกอาหาร
อ๋อเนี่ย
ใช่ครับ
สามกรอบได้มีอะไรกรอบมั่ง
มีหมูแผ่นกรอบ
อืม
ปลางากรอบ
นี่ปลางาครับปลางา
นะครับแล้วก็ถั่วทอดให้กรอบ
ดูครับสีสันผ่านครับ
นะครับ
ดูครับ ทีมมันใหญ่
ถ้าเกิดเขาไม่บอกว่าเป็นอาหารจบลูกค้าเนี่ยผมยังอึดออดอิดออดนะ
ครับผม
ผมจะหมวกเมียกันทางนู้นอยู่
แล้วก็ นะเพราะว่า เราทำเนี่ยยำตัวเนี้ยมันจะไม่เซ็งยำสามกล่องของเราจะไม่เซ็งเหมือนทุกร้าน
เซ็งคือเบื่อครับเบื่อแล้วไม่อยาก
อืม
นะไม่ใช่ครับ
กินอะไรเงี้ย
อ่าผม
<laughs> เหมือนจะไม่เซ็ง
เป็นสัตว์อาหารนะเซ็งเนี่ย
อ่าทำอาหารนะ
อ่า
ก็คือ
ครับ
ไม่ใช่
ขายเครื่อง
ใช่ครับ
ครับ
อ่า
ขายเครื่องเหมือนกับ
เราทำน้ำตัวนี้ไปเนี่ยเพื่อจะเป็นเหมือนเวลาคลุกเคล้ากับยำไปแล้วเนี่ย มันจะเหมือนคาราเมลเคลือบ
ไม่เซ็ง
นะครับ มันจะไม่เซ็ง
มันจะไม่เซ็ง
คือกิน
ครับมันจะไม่เหนียวไม่อะไร
ไปจนจบก็ไม่ขายเครื่อง
แต่รสหวานมาก
อ๋อ
ครับผม
ถ้าเกิดเคยกินส้มตำ
Very sweet
สั่งส้มตำมากินอ่ะ
พวกนั้นเซ็งเร็ว
อืม
ไอ้นี่มันจะไม่เซ็ง
ซื้อมากลับไปตลาดกลับมา10-20 นาทีเซ็งแล้ว
ใช่ฮะ
อืม
ไม่อร่อยแต่นี่มันไม่เซ็ง
ครับผม
ไม่ขายเครื่องอร่อย
นะอร่อยหอมด้วยมีพริกคั่วด้วย
อูลองยังอูลองยำสามกรอบยัง
ยังพี่
หมุนเลย
ลอง
หมุนก็ได้
ระวังระวังถ้วยขี้
โต๊ะหมุนได้นะ
ครับผม
แต่จริงๆโต๊ะก็หมุนได้อย่างนี้ไหมหรือว่าต้องสั่ง
หมุนได้
หมุนได้อย่างนี้เลย
ต้อง เซตนี้ไม่จะเป็นไข่เพราะ VIP พี่
อ๋อนี่ VIP นะ
ครับผม VIP ครับ
โอ้พี่เซนนี่พี่ VIP เลยนะ
ไข่ VIP ฮะ
ผมยังไม่เคยกินโต๊ะหมุนขนาดนี้เลยนะ
ครับผม
ผมต้องยกโต๊ะข้างๆหมุนเองนะ <laughs> พูดเล่นครับเขาก็จัดชุดแบบนี้ให้ผมนะเพื่อนเพื่อนกัน
อืม
แนะนำครับไมตรีโภชนาโฆษณาก่อนระหว่างที่พี่เซียกินที่น้องอู่กิน
เออต่อไป
อ่ะพี่จำได้ไหมว่าอะไรยังไม่กินนะฮะผมจำได้อยู่
ยังไม่หมด
เมื่อกี้ซีสี่ได้กิน
ฮะ
ซี
สีหน่อย
ซีสี่
ฝั่งเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ยัง
It is
ยัง
สามอย่างสี่สีต้มยำแล้วก็
spicy or we call ยำ สามกรอบ
ผมมีความเข้าใจว่าเนี่ยมันเป็นออเดิร์ฟตอนมาใหม่ๆทีแรก
อืม
ใช่ไหม
ใช่ไหมกินส่วนแล้วกินนี่
ใช่ฮะ
ใช่ออเดิร์ฟไหม ตกลง
This is a
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ทีนี้พอมีอย่างอื่นมาแซงเนี่ยมันก็รู้สึกไม่อยากกินออเดิร์ฟซะแล้วเลย
crispy pork
อ่า
พูดจำตรงเลยนะ
อ่า
อาจจะลองชิมหน่อยๆแต่พอกินอย่างอื่นแล้วมันก็
fried fish
อ่า
มันไปแล้วมันไปไกลแล้วไง
อร่อย
อ่า
พูดตามตรง
เดี๋ยวเอางี้เลยข้าวผัดไปกินกับต้มยำทีหลังเลย
and peanuts.
ก็นะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยว
คู่กัน
อันนี้ก่อนนะ
เอาอะไรเอานั้นก่อนอ่ะ
กระถางดอกไม้เนี่ยนะ
พี่ลองยก
ครับครับได้แล้วครับ
โทษโทษ
ก็คือ สลัดผักกระทงทอง
สลัดผลไม้ครับผลไม้
สลัดผลไม้
มันเป็น
นะครับ
ผลไม้กับกุ้งทอดเหรอ
ซอส
ตัวนี้แคนตาลูปนะครับ
น้ำสลัดเข้ากัน
อื้อหือ
นี่พูดถูกเลยเพราะว่ากินมาแล้วไง
จริงเหรอ
เพราะว่ากินครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้กินเลยเนี่ย
สามกรอบเนี่ยอร่อยมาก
อร่อยมากไหม
มากินครั้งที่สอง
อร่อยสุดในโลกนะ
สุดยอด สามกรอบอร่อยมาก Very good.
อืม อร่อย อร่อยจริงนะ ไม่หวานเกินไป
อืม
ที่แรก คือผมมาเป็นคนที่ไม่ชอบกินพวกผลไม้อะ
ครับผม
อืม
แล้วก็อะไรที่อาหารที่มีผลไม้ก็เลี่ยง
อ่า
อะไรเงี้ย แต่พอมันใส่ซอสอะไรเงี้ยมันลงตัวนะพูดถึง
Very good.
ครับผม
อร่อย เดี๋ยวได้กินผลไม้มากกินแต่ เป็ด
This one is good. Crispy pork. Very good.
อืม จริงๆแล้วเนี่ย เป็นมารยาทเปล่าที่ห้ามกินกระทงป่ะจริง
ไม่ครับไม่ไม่ผมเคยไปออกโต๊ะที่ บุรีรัมย์
อืม
นะครับ พอ เซตเนี้ยวางบนโต๊ะปุ๊บเขาหยิบโทรศัพท์ทุกคนเลย
หยิบมา
ถ่าย
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
รูปก่อน
อืม
ถ่ายรูปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาทานไปสักพักหนึ่งแล้วเขาก็
อืม แบ่งกระทง
แบ่งแบ่งกระทง แล้วก็กินคนละชิ้นคนละชิ้นคนละชิ้น นะครับจิ้มกับน้ำ